สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ random กันอีกนะจ๊ะ random random จ้า ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาส่องคุณไหม ส่องแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะ มันเป็นการแบบไม่ได้ส่องโดยตรงนะ มันเหมือนกับไม่อยากส่อง แต่ว่าเปิดเข้ามาแล้ว ถ้าเข้ามาส่องอ่ะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเกิดเจาะจงเข้ามาส่องอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด เขาไม่อยากส่อง แต่ยังว่าแหละนะ โลกโซเชียลเขาเปิดมาก็ต้องเจอ พอเจอแล้วเขาก็รู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เพราะว่าเขาอยากที่จะติดต่อ หรือเขาอยากที่จะให้คุณ action อยากให้คุณติดต่อเขาไปนะคะ หรือ action อะไร จริงๆแล้วในใจเขาน่ะ ก็มีคุณอยู่นั่นแหละนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดเจาะจงเข้ามาส่องนะมันเหมือนกับว่า เขาไม่อยากเจ็บปวดอะเพราะส่องแล้วน่ะ ก็อยากที่จะ action อยากที่จะพูดคุย อยากที่จะมาจีบ มาอ้อยมาอ่อย แต่ก็ดูคุณเหมือนนิ่งๆ คุณเองก็เหมือนแบบคล้ายๆกับว่าต้องรักษาภาพพจน์หรือรักษากิริยาอะไรที่มันจะต้องคล้ายๆกับว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกับว่าต้องมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจอ่ะ เหมือนกับว่าคุยกันแต่เฉพาะเรื่องหน้าที่ คุยกันเฉพาะ คุยกันแบบจำกัดอ่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยอยากเข้ามาส่อง เพราะว่าเขามีความรู้สึกมากกว่าที่จะต้องคุยกันแบบจำกัด เขาอยากจะคุยกับคุณในเรื่องของความรัก อยากจะแซว อยากจะเห็นโพสต์คุณ เห็นสตอรี่คุณก็อยากจะเข้าไปแซว อยากจะเข้าไปคอมเมนต์ กดไลค์ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าเขารู้สึกแบบ มันไม่เหมาะสม ทั้งที่ใจเขาอยากที่จะรักกับคุณมากๆ ก็เลยเป็นการแบบไม่ได้อยากเข้ามาส่อง แต่เขาเล่นโซเชียล โพสต์หรือสตอรี่ของคุณ มันขึ้นหน้าจอเขาอันดับแรก ก็เลยต้องดูนะอ่ะ พอเขาเห็นโพสต์สตอรี่คุณ แล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ กรีดให้มันดีๆ สับให้มันดีๆก่อนนะจ๊ะ เขาเห็นโพสต์สตอรี่ของคุณแล้วเขา รู้สึกอย่างไร มันรู้สึกแบบคุณอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เนาะ ความรู้สึกอะคือคุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วรู้สึกยังไงอีก รู้สึกเหมือน <laughs> The Death ขึ้นเหมือนรู้สึกแบบเจ็บปวดอะ เจ็บปวดแล้วมันรู้สึกเหมือน อยากจะเริ่มใหม่ คือมันเหมือนแบบ จบ อยากจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเขายังรักคุณ เขายังรักคุณอยู่มากเลย พอเขาเห็นโพสต์สตอรี่คุณ มันก็ยิ่ง ทรมานอะเพราะเขาก็ตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณคือ The Empress ของเขาค่ะ คุณคือรักแท้ของเขา เขารักคุณจริงๆนะคะ เขาเห็น เขาไม่ได้อยากเห็น คือหมายถึงว่าไม่อยากจะล้ำเส้นคุณนะแต่มันเห็น พอเห็นแล้วมันก็ยิ่งตกหลุมรักเข้าไปอีกอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกรอบเลย พอเปิดโซเชียลมาก็เจอสตอรี่ของคุณ แล้วเขาก็ตกหลุมรัก คุณในโลกโซเชียลซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็เหมือนทีท่าว่า มันจะไม่ลดอ่ะ มันมีแต่เพิ่มอ่ะ ความรักที่มีให้คุณ แล้วเขารู้สึกต้องแบกความรู้สึกนี้ ต้องแบกความรู้สึกนี้ แบบว่าไว้แต่เพียงผู้เดียว คือไม่สามารถ action อะไรได้ เพราะว่าเขาก็มีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจเหมือนกัน ต่างคนต่างมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนะ ไม่สามารถที่จะเข้ามาจีบมาอ้อยมาอ่อยได้นะคะ เขาก็ได้แต่รอเวลาปล่อยให้เวลา มันผ่านไปก่อนเนี่ย รอเวลา The Wheel of Fortune รอเวลาแบบเจ็บปวดอะทรมานอะ รอเวลาแบบเจ็บปวดทรมานมากๆในแต่ละวันของเขานะคะ ว้าว สงสารเขาจุง มาดูฟังใจเขาบ้าง <coughs> ฟังใจเขานะคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกอย่างไรอีกนะคะ ในใจเขา เขาคิดและรู้สึกอย่างไรอีกอู้อู้อะอะอู้อู้อู้เอะ ต้องสับเยอะๆหน่อยมันจะได้แบบ แตกฉาน <laughs> วิชาแตกฉาน แล้วเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกคะ มันเหมือนกับว่า แม่หมอมองว่าเขา มโนถึงคุณนะ บางทีเขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาเหม่อได้เลยนะเหม่อลอย นั่งเหม่ออยู่หน้าจอ แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ เพ้อฝันถึงคุณ นะ เขาไม่ได้อยากอยู่แบบนี้เลยเขาอยาก action ถึงยังไงนะ ถึงจะ action หรือไม่ action นะถึงจะเงียบหรืออะไรก็แล้วแต่สถานการณ์คุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะ คุณนะคะกุมหัวเขาเนี่ยกุมหัวใจของเขา ไปหมดแล้ว เนี่ยเขาอยากที่จะแต่งเรื่องของคุณ ให้เป็นนิทานว่า เนี่ยเขามโนเพ้อว่า แต่งเรื่องว่า อยากจะมีคุณเป็นคนรักคู่ครองและเป็นครอบครัวนะ ทีนี้ก็รอคอยไม่พูดไม่ action อะไร แต่รักค่ะ บอกเลยว่ารักรักแน่นอน รอคอยแต่ไม่ action อะไร รอ กงล้อแห่งโชคชะตาทำงาน เขามีอะไรมาฝากมาบอกคุณคะวันนี้เอ้าอยากหล่นอยากหล่นอยากหล่นก็เอาสิคะรออะไรล่ะ ไหนดูซิอยากหล่นเนี่ยI love and dream of who you are นี่ไงฉันรักแล้วก็ฝันถึงสิ่งที่คุณเป็น นะ เขารัก เขา รักในแบบคล้ายๆที่ในที่เขาเห็นนะคุณโพสต์ story นะคะ เขาก็รัก ในโพสต์ของคุณในทุกโพสต์ตกหลุมรักคุณแล้วก็รักแล้วก็ชอบทุกอย่างที่คุณโพสต์นะคะI know what love is because of you ฉันน่ะได้รู้จัก ความรักนั่นก็เพราะคุณเอ้า ทำไมอ่ะ ที่ผ่านมาเขาไม่เคย มีความรักหรอหรือว่าเขาไม่เคยรักใครอย่าง จริงแท้หรือไม่เคยรักใคร แบบสไตล์นี้หรือยังไงหรือไม่เคยรักใครในทำนองนี้เนาะ ฉันสงสัยเหลือเกินว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในตาคู่นั้น I wonder what were his in truth eye ก็หมายถึงว่า เขาก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า คุณคิดอย่างไรกับเขา I will still love you even though I won't get anything in return. ฉันจะยังคงรักคุณนะ ถึงแม้ไม่ได้รับอะไรตอบแทน เขาคิดว่าคุณไม่ได้รักเขาอะคุณก็ action ไปซิเพราะว่าที่ดูไว้ข้างต้นนะเขาอยากให้คุณ action action ไปเลยนะ I also don't understand myself ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมจะต้องมายึดติดอยู่กับคุณอะไรประมาณนี้เนาะ I have no idea how much I love you คุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน เขารักคุณจริงๆค่ะ เชื่อเถอะค่ะนะคะ ก็จบไปใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะจ๊ะ ก็บอกบุญกันแต่เช้าเลยนะวันนี้ร่วมทำบุญ ทอดกฐินกับแม่หมอได้นะคะ เข้าไปดูในชุมชนนะคะ ช่องทางการร่วมบุญนะคะ ก็สวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซีซีซี